สร้อย ทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของบ้านผู้สาว ฮอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอายมาบอดทันใจเจ้า สัญญา จบตอนน้องเข้า ปากวัน อายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแผลช่วยงานใส่ที่เตรียมไว้ ขอมาเป็นของขวัญ แทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา หากเขาใหญ่มาก บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนทาง ก็ลาไปทั้งชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิมี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีน้อง ยืน ส่งทาง อายบ่มีน้องยืนส่งทาง ไม่เคยร้องนะครับ สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมา มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิมี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีน้อง ยืนส่งทาง อายไม่มีน้องยืนส่งทาง ก็ทำใจเอา คนเราต้องสู้ตลอด
สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ ทุกคนคงได้ ฟัง เพลง นะครับ ซึ่งเป็นเสียงร้องจากพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พอดีผมเห็นมานานแล้วแหละนะครับ ก็เลยได้โอกาสที่จะมาเปิดให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับได้ฟังกันแล้ว เพราะไหมครับ รู้หรือยังครับว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเก่งเหมือนใครนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เคยให้สัมภาษณ์กับช่องแม่ปินะครับ บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเก่งเหมือนพ่อ เพราะว่าพ่อเคยเป็นหมอลำนะครับ ส่วนพ่อนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่กับ แม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนะครับ เป็นพ่อใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งและดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง นักร้อง ตลาดนัดสู่เส้นทาง ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสได้ดูคลิปเนาะทุกคนคงอาจจะได้ดูแล้วแหละนะครับ คลิป อของช่องกดติด สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่องของบ่าวเอกลำเพลิน Official นะครับสองช่องนี้ได้ ถ่ายพูดคุยกับแม่หน่อยนะครับ เกี่ยวกับพ่อไก่ อืมหลายคนก็ว่าเอ้ยพ่อไก่คือใครจำได้ไหมครับ พ่อไก่ คือคนที่พาน้องอุ๋งอิ๋ง ไปร้องเพลงตามตลาดนัด นะครับ หลายคนก็คิดว่าเอ้ยพ่อไก่นี่เป็นแฟนกับแม่หน่อยหรือเปล่าเป็นอะไรกับแม่หน่อยหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะครับ แค่รู้จักกันแล้วก็นับถือกันนะครับเท้าความไปอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะ มา อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับ เริ่มแรกเลยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปร้องเพลงตามตลาดนัด แค่เห็นพ่อไก่ร้องเพลงอยู่ ด้วยความที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็ก มีเป็นเด็กยังไงล่ะ เป็นเด็กชอบช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันความสุขให้อื่น ไปขอเงินแม่ ยี่สิบบาท เพื่อจะไปหยอดตู้ให้กับพ่อไก่ที่ร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับ หยอดตู้ให้ และไปขอ พ่อไก่ร้องเพลงด้วย เออ แล้วก็สรุปว่าพ่อไก่ก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนะครับ ไม่ใช่เพลงเดียวนะ สอง สาม สี่ ห้า เพลง และ พอน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงกับพ่อไก่วันแรก ไปขอร้องไปขอร้องนะ คนที่มาตลาดพ่อค้าแม่ค้าต่างก็นำเงินมาหยอดให้เป็นน้ำใจที่ได้ร้องเพลงให้ฟัง และมีแม่ค้ามากมายมาร้องเต้นเล่นลำกันนะครับ วันนั้นสนุกสนานเป็นวันแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงที่ตลาดนัด นะครับร้องเพลงที่ตลาดนัด ได้เจอกับพ่อไก่ นะครับพอเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างพ่อไก่จะแบ่งเงินให้น้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งไม่เอานะครับไม่เอาไม่เอาเงินเลยก็คือมาร้องเพลงเพราะว่าน้องอิ๋งเป็นคนที่แบบชอบร้องชอบเล่นอะไรประมาณนี้เห็นไมค์ที่ไหนไม่ได้อยากจะร้องเพลงอย่างเดียวเลย นะครับสังเกตว่าตรงไหนมีรถแห่มีรถอะไรน้องน้องอุ๋งอิ๋งจะตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนแบบอยากขึ้นไปร้องแต่บางครั้งมาอยู่กับสาวน้อยแล้วมันเป็นขึ้นไปร้องไม่ได้เพราะว่าหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งต้องพักผ่อนต้องใช้เสียงต้องใช้เสียงพลังงานเสียงอีกเยอะนะครับนอกจากรับงานมีงานน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องแบ่งงานไปร้องเพลงตามรถแห่ของลำเพลินลำแพนนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับพ่อไก่จะแบ่งเงินไว้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งไม่เอาพ่อไก่ก็เลยขอเบอร์ติดต่อเพราะว่าอยากจะชวนน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงตามตลาดนัดเผื่อจะมีรายได้ เผื่อจะมีรายได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปนะ ผมไม่แน่ใจว่ารูปนี้ใช่รูปน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงที่ตลาดนัดหรือเปล่าแล้วก็ข้างๆเป็นแม่หน่อยยืนเกาะรั้วอยู่ใช่ไหมทุกคนคิดว่าใช่ไหมภาพภาพนี้ เออความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ พอพ่อไก่ชวนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปร้องเพลงตามตลาดนัด นะครับ ขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะไปร้องเพลงตามตลาดนัด แม่หน่อยก็จะพาน้องอุ๋งอิ๋งนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ นะครับไปร้องกับพ่อไก่หลายที่หลายอำเภอ นะครับหลายที่มากเลยนะครับ ไปบางครั้งบางที่บางตลาดไม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อไก่ร้องเพราะอะไรเขาบอกว่าร้องไม่เพราะรำคาญไม่อยากให้ลง ความรู้สึกเป็นอย่างไรครับเวลาเราตั้งใจไปร้องเพลงที่ตามตลาดนัด นะครับ แต่ปรากฏว่าบางตลาดนะบางตลาดไม่ให้ร้องไม่ให้ลง นะครับ หรือบางที่ก็ให้ลงให้ร้องนะครับพ่อค้าแม่ค้า ด้วยความว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ได้ให้เงินนะครับแต่ให้กับข้าวขนมผลไม้มาให้พ่อไก่กับน้องอุ๋งอิ๋งเอาไว้รับประทานในตอนเย็นนะครับให้เงินบ้างร้อยสองร้อย นะครับยี่สิบบาทหนึ่งสองบาทสามบาท บางครั้งก็ได้น้อยบางครั้งก็ได้มากนะครับมันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส นะครับ พ่อไก่จะแบ่งให้น้องอุ๋งอิ๋งคนละครึ่งทุกๆครั้งที่ไปร้องตามตลาดนัด แต่น้องอุ๋งอิ๋งไม่เอา ไม่เอาครึ่งหนึ่งนะครับคือจะให้พ่อไก่เยอะกว่า ขนม ผลไม้อะไรก็ให้พ่อไก่ไปกินเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเขาแม่หน่อยเล่าให้ฟังว่าอุ๋งอิ๋งมองว่าพ่อไก่นี่อายุเยอะแล้วต้องกินเยอะ นะครับเงินที่ได้มาก็ต้องให้พ่อไก่เยอะ นะครับขนมข้าวอะไรได้มาก็ให้พ่อไก่เยอะเอาไว้กินรับประทานกัน นะฮะ ขอโทษทีนะ <laughs> นะครับ คือบางครั้งผมเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ มีคนสัมภาษณ์พ่อไก่นะครับว่า บางครั้งไปร้องเพลงตามตลาดนัดเนี่ยไม่ได้เงินเลย ไม่มีเงินกินข้าว ฝนก็ตก พ่อไก่ซื้อไก่มา ไก่ย่างมา แบ่งครึ่งให้น้องอุ๋งอิ๋งกินด้วย ความรู้สึกทุกคนรู้สึกไงบ้าง เจ็บปี๊ดอะ <laughs> แบ่งข้าวฝนตกนะครับ ทุกๆครั้งที่ไปนะครับ ได้เงินมาน้องอุ๋งอิ๋งก็จะแบ่งให้พ่อไก่เยอะกว่า บางครั้ง เงินก็ได้น้อยได้พอค่าน้ำมัน แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็มีความสุขในการร้องเพลง เพราะว่าเป็นคนที่ชอบร้องชอบเล่นนะครับ คือเด็กแค่นี้เขามีความคิดความอ่านว่า เออทำยังไงเขาจะสามารถหาเงิน ทำยังไงเขาจะสามารถหาเลี้ยงครอบครัว ทำยังไงเขาจะได้ฝึกร้องเพลง นักร้องหลายๆคนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จก็มาจากตลาดนัดมาจากบ้านทุ่งบ้านนานะครับ ความสำคัญคืออยู่ที่ใจของเราว่าเราจะเลือกร้องแบบไหน เราอยากจะร้องแบบไหน เราอยากจะร้องแบบเวทีใหญ่ๆเลยไหม แต่กว่าจะถึงเวทีใหญ่เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านบทพิสูจน์อะไรบ้าง น้องอุ๋งอิ๋งเองก็คง คงเหนื่อย เหนื่อยมาก เพราะเธอเริ่มต้นจากศูนย์เลย เริ่มต้นจากศูนย์ในการเดินเส้นทาง เป็นนักร้องหมอลำ ผมไปดูในเฟซย้อนไปดู ผมเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะเล่า อี พี ต่อไปว่า เฮ้ย ไอเด็กคนเนี้ย มันใช่เลยว่ะ มันใช่ มันมีอะไรที่น่าซ่อนเร้นอีกเยอะแยะมากมายใน Facebook ที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า โอ้โห ถ้าเล่าเนี่ย ถ้าผมเป็นเล่าเป็นเป็นคนนักเล่าเนี่ย เล่าแบบให้ทุกคนร้องไห้ได้เลยอะแต่ผมจะพยายามนะ แต่คลิปครั้งก่อนที่ลงไปทุกคนบอกว่าเออ ได้ฟังแล้วเกือบร้องไห้ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนตั้งใจฟัง ได้ฟังกันแล้วรู้สึกคล้อยตามที่ผมเล่า แล้วเล่าแล้วฟังรู้เรื่องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเด็กนะ เป็นเด็กนะฮะ เด็ก แต่เป็นคนที่ชอบไปวัด ชอบไปวัด ทุกวันพระจะนุ่งผ้าถุงใส่เสื้อ เสื้อเขาเสื้ออะไร เสื้อลายดอกเหรอ ไม่ใช่เสื้อลายลูกไม้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ใส่เข็มขัดแบบมี เอ่อ มีแบบห้อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เข็มขัดอะไรประมาณเนี้ย จะใส่ไปทุกวันพระ ตักบาตรตอนเช้า หลวงพ่อที่วัดเห็นเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหลวงพ่อที่มาทำพิธียกเสาเอกผมจำชื่อ พระหลวงพ่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ หลวงพ่อชวนน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องเพลงตามงานวัดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปร้องเพลงตามงานวัดได้เงินได้ทิปมาเจ็ดร้อยบาทดีใจมากดีใจสุดๆเลย ว่าได้เงินมาเจ็ดร้อยบาท เงินร้อยสองร้อยสามร้อยก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ จะเงินกี่บาทนะครับห้าสิบหกสิบร้อยสองร้อยสามร้อยน้องอุ๋งอิ๋งเขาไม่เกี่ยงเขาไม่เกี่ยงเลยนะว่าเขาจะได้เงินเยอะได้มากแต่เขามีความสุขที่เขาได้ร้องเพลงนะครับมีความสุขที่ได้ร้องเพลงก็เท้าความไปถึงพ่อไก่เนาะทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีวันหนึ่งนะครับที่พ่อไก่มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับตามจริงพ่อไก่เป็นคนที่ไม่อยากไม่อยากเข้ามาไม่อยากอะไรนะครับเวลาเห็นคนเยอะๆที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งพ่อไก่จะไม่ไม่อยากเข้ามาแต่วันนั้นได้โอกาสได้เข้ามานะครับแล้วก็พ่อเอกก็ถ่ายคลิปว่าคนนี้แหละเป็นคนที่มีพระคุณต่อน้องอุ๋งอิ๋งอะไรก็จะนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งตลอดตอนที่เป็นนักร้องตามตลาดนัดจะดูแลน้องอุ๋งอิ๋งตลอดพาน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับวันนั้นพ่อไก่ก็ได้เข้ามาน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พูดคุยกับพ่อไก่แล้วก็ให้ให้เงินเอาไว้ให้พ่อไก่ใช้พ่อไก่ก็พูดมาคำนึงว่าเออให้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับให้น้อยให้มากก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือความรู้สึกของความคนเป็นพ่อนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญูเป็นคนกตัญญูนะครับผมไปเจอข้อความข้อความหนึ่งในเฟซของน้องอุ๋งอิ๋งนะผมขอหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งผมได้ผมได้เห็นแล้วอือเขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ได้ใช่เด็กแบบแบบที่ทุกคนเห็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะอะไม่ใช่เด็กสร้างภาพพูดกันตรงๆเลยไม่ใช่เด็กสร้างภาพนะครับผมขอหาก่อนนะคือผมเห็นอะไรผมจะชอบเอามาเอามาให้ทุกคนอ่ะนี่ครับน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์เมื่อวันที่หกธันวาคมสองห้าหกห้านะครับโพสต์ไว้ว่าใคร support ฉันฉันพร้อม support กลับเสมอไม่เคยกลัวใครได้ดีกว่ายิ่งคนที่เคยเป็นผู้ให้โอกาสบางโอกาสเขาก็ควรเป็นผู้รับสำหรับฉันได้ยินแล้วรู้สึกไงบ้างครับ อันนี้เป็นข้อความก่อนที่จะเข้า สู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนได้ยินรู้สึกยังไง อืมมันใช่ เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังอีกทุกคน ได้ฟังแล้วรับรองว่า น้ำตาไหลแต่ตอนนี้เหงื่อผมไหลเยอะเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมนะครับก็เสียงพัดลมเดินเข้านะครับโอเคครับเดี๋ยวในครั้งหน้านะครับ ผมมีเรื่องอะไร ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีก นะครับสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ